ช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงเวลากอบโกยของบรรดาเกษตรกรผู้ปลูกดอกไม้กันเลยนะคะคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวพาไปที่สวนกุหลาบผาน้ำเที่ยงอยู่ที่อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ที่นี่แหละคือแหล่งปลูกดอกกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ในขณะนี้เจ้าของสวนนี่กำลังเร่งตัดดอกกุหลาบนะคะ เตรียมนำส่งขายให้กับลูกค้าที่มาสั่งจอง ในวันวาเลนไทน์นี้กันอย่างถล่มทลายค่ะ นางสาวสุกัญญาพรหมทองเจ้าของสวนกุหลาบเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า ดอกกุหลาบราคาปัจจุบันถ้าเป็นดอกเล็กๆนะคะไซส์เล็กเนี่ยจะขายอยู่ที่ดอกละ3 บาท ถ้าเป็นดอกใหญ่ก็แพงขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ดอกละ5 บาท จะมีพ่อค้าคนกลางไปรับซื้อถึงที่สวนค่ะ ปกติสวนของคุณสุกัญญาสามารถตัดดอกกุหลาบขายได้ตลอด แต่เฉพาะรอบวันวาเลนไทน์นี้โอ้โห ถือเป็นช่วงเวลาทองเลยนะคะคุณผู้ชม มียอดสั่งเข้ามามากกว่า 20,000 ดอก เธอเชื่อว่าในรอบวาเลนไทน์นี้ค่ะ จะทำให้เกิดรายได้มูลค่าถึงประมาณ 100,000 บาท และสำหรับวิธีของการจัดส่งดอกกุหลาบนะคะ เจ้าของสวนเนี่ยเขาบอกว่าก็จะใช้วิธีการมัดเป็นห่อห่อละ 25 ดอก ส่งขายในราคา 125 บาทค่ะ
แม่ค้าออกมาสะพังเยอะ เพราะว่าบ้านของเราบ้านผาน้ำเที่ยงของเรานี่จะมีหลายสวนที่ทำแบบนี้ แล้วก็ให้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อ แล้วก็แม่ค้าเข้ามาซื้อมารับซื้อ เพราะว่าเขาจะได้ไปขายช่วงวาเลนไทน์ก็ดอกละ5 บาท6 บาทก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่พี่ก็เลยเอามาปลูกเป็นรายได้หลัก รายได้หลักของเราก็คือว่าเราปลูกกุหลาบตอนนี้6 ไร่ มันก็เป็นรายได้เข้ามาทุกอาทิตย์ทุกวัน ตอนนี้ก็คือออกได้เกือบทุกวันเพราะช่วงวาเลนไทน์